สวัสดีครับทุกคน JC จาก Movie Wanderer นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ เป็นซีรีส์ชุดที่เรียกได้ว่ายาวนานมากๆนะครับ กว่าที่จะ มาถึงจุดจบเนี่ย ใช้เวลาเป็น 10 ปีนะครับสำหรับซีรีส์รีเมคนะครับ จากเวอร์ชันอังกฤษนะมาเป็นเวอร์ชันอเมริกันนะครับ เรื่องนี้เลย Shameless คือถ้าจะให้อธิบาย Shameless ในประโยคเดียวเนี่ย ก็คงอธิบายว่าเป็นซีรีส์เกี่ยวกับครอบครัวกาลาเกอร์นะครับ ซึ่งเป็นครอบครัวที่ โคตร ต่ำตนสถุน <laughs> คือไม่รู้จะด่ามันยังไงจริงๆ เป็นครอบครัวที่แบบว่าทำทุกอย่างเพื่ออยู่รอดครับ บางครั้งก็เลยจุดของศีลธรรมและกฎหมายนะครับ แต่ก็เป็นครอบครัวที่รักกันดีมาก แล้วก็เกลียดกันมากๆด้วยในเวลาเดียวกันนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยอาศัยอยู่ที่เซาท์ไซด์นะครับที่ชิคาโกเนาะก็ มันอธิบายยากจริงว่ามันเป็นเรื่องยังไงนะครับ แต่เอาง่ายๆมันเป็น comedy ดราม่านะครับรวมกันในเรื่องเดียวนะครับ เรื่องนี้มีทั้งหมด 11 ซีซั่นนะครับ แล้วก็ดูแบบยาวมากๆนะครับ มันจะมีความแบบขึ้นลงขึ้นลงของเนื้อเรื่องตลอดเวลานะครับ ซึ่งคลิปนี้ที่ผมจะมารีวิวเนี่ยครับ มันจะเป็นคลิปที่หลังจากที่ผมดูจบแล้วทั้งหมด 11 ซีซั่นนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ยังไม่เคยดูเรื่องนี้ก็ ข้ามไปนะครับ ไปดูก่อน ไปดูให้จบก่อน 11 ซีซั่นแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาดูคลิปนะครับ <laughs> น่าจะ ประมาณเดือน 2 เดือนน่ะกว่าจะได้ดูคลิปนี้นะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็ผมจะไล่ตั้งแต่ สมาชิกแต่ละคนนะครับ บทสรุปแบบรวบรัด แบบว่าตัดตอนเลยแบบว่ารวดเร็วมากนะครับ คนแรกคือฟิโอนานะครับ พี่สาวคนโตสุดนะฟิโอนาเนี่ยหลังจากชีวิตต้องแบกรับอะไรมาเยอะแยะมากมายนะครับ เธอต้องเลี้ยงดูน้องนะครับ ของตัวเองเนี่ยตั้งแต่แบบ อายุไล่เลี่ยกันนะครับ อย่างลิฟเนี่ยไปจนถึงคนที่เด็กที่สุดนะครับ อย่างเลียมนะครับ คือต้องเลี้ยงทุกคนมาเหมือนตัวเองเป็นแม่เลยนะครับ แล้วก็คือบางทีก็เขาก็ต้องไปช่วยคนอื่นนะครับ คือฟิโอน่าเป็นโรคจิตครับชอบช่วยคน บางทีก็ช่วยจนที่เขาไม่ต้องการได้รับความช่วยเหลือด้วยซ้ำหลายๆครั้งก็ มี เจอผู้ชายดีๆนะครับ ความสัมพันธ์ดีๆเนี่ยก็หาเรื่องทำให้ความสัมพันธ์นั้นเละเทะนะครับ หรือบางทีเธออยู่กับเธอดีๆ เธอก็จะมีเหตุอะไรซวยๆบางอย่างนะครับ ให้แบบชีวิตเจ๊งไปตลอดนะครับ คือตอนแรกเจอแฟนดีสุดท้ายก็อ้าวแฟนไปเป็น หนี้มาเฟีย ต้องมา ทำภารกิจอะไรต่างๆอีกฟิโอน่า ไปเป็นตั้งแต่พนักงานนะครับ คือทำความสะอาดซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ไปเป็นแบบว่า เป็นเด็กเสิร์ฟนะครับ แล้วก็ ไปเป็นบาร์เทนเดอร์นะครับ แล้วก็จับพลัดจับผลูไปเป็นแบบนายหน้าอสังหาเป็นเจ้าของตึก แล้วก็มีความซวยหลายอย่างทำให้แบบว่าไม่หลุดพ้นสักทีนะครับ ถึงแม้ว่าหลังๆ ก็คือไปเป็น manager ร้านอาหารเนี่ย ดูเหมือนชีวิตการงานจะโอเค ก็ยัง ทุลักทุเลกับเรื่องความรัก แล้วก็ทำให้ทุกอย่างพังทลายไปหมดนะครับ ก็ สุดท้ายเขาเลือกที่จะออกไปใช้ชีวิตของตัวเองนะครับ หรือพูดง่ายๆคือโดนตัดบทนะครับ ก็เป็นเรื่องดีนะสำหรับตัวละครตัวนี้นะ คือยิ่งดูก็ยิ่งแบบว่า ไปสักทีเหอะฟิโอน่าคือไปสักทีเหอะ คือหลาย ๆ อย่างไม่ได้โดนครอบครัวตัวเองทำร้าย แต่มันก็วนเวียนอยู่กับเรื่องในครอบครัวทำให้ฟิโอน่าไม่สามารถโฟกัสอะไรที่เป็นตัวเองได้นะครับ โอเค ตัวละครต่อไปนะครับ ผมจะพูดถึงลิฟนะครับ ก็ลิฟเนี่ยหรือฟิลิปนะครับ โคตร ฉลาดนะครับ แต่ว่าเป็นคนที่แบบเข้าตำราแบบว่าคนฉลาดแต่เอาตัวไม่รอดจริง ๆ นะครับ คือใช้ความสามารถของตัวเองไปในทางที่แบบ ทางที่ดีไม่ได้อะคือจะบอกว่าใช้ไปทางที่ผิดก็ไม่ใช่ คือเขาพยายามแล้วครับ พยายามจะทำตัวเองให้แบบว่า หลุดพ้นจากความยากจนแบบ poverty line ให้ได้นะครับ เข้ามหาลัยใช่ไหม แล้วก็สุดท้ายก็ไปเละเทะนะครับ ไป รักกับอาจารย์นะครับ ไปชอบเขาฝั่งเดียวนะ อาจารย์เขาก็ไม่ได้มาสนใจอะไรด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็มาตกม้าตายเพราะเรื่องผู้หญิงครับ คือตั้งแต่ผู้หญิงคนแรกเลยนะครับ แล้วก็ผู้หญิงทุกคนแหละนะครับ ก็ จับพลัดจับผลูมานะครับ หลังจากที่ลิฟนี่ชีวิตเหมือนจะดีที่สุดนะ เหมือนจะแบบว่าเหมือนจะไปได้ดีที่สุด แต่ว่าสุดท้ายก็เละเทะนะครับ แล้วก็มาเจอแทมมี่เนาะ คือโชคดีนะครับที่มาเจอภรรยาดี ผมใช้คำว่าภรรยาดีเลยนะ เพราะว่า ลิฟเอาจริงๆถ้า ไม่ได้ภรรยาเนี่ยไม่ได้แทมมี่เนี่ยชีวิตไม่น่าจะแบบว่าโอเคขนาดนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณแบรดด้วยแหละที่ไปเจอแบรดมาก่อนใช่ไหมครับ ก็ หลังๆเนี่ยคือสุดท้ายแล้วเนี่ย ถึงแม้จะฉลาดยังไงครับ ก็ยังโง่อยู่ดีครับ คือชอบจะหาวิธีการหาเงินที่มันสบายที่สุดอย่างการขโมย หรือว่าอย่างการแบบขายของที่ตัวเองมีอะไรเงี้ย คือขายของโอเคไม่ได้แปลว่าโง่หรอก แต่ว่า มันเป็นการกระทำที่แบบว่า คือแทนที่จะไปหางานทำก็เลือกที่จะแบบขายบ้านตัวเองทิ้งนะครับ ก็แบบทะเลาะครอบครัวเพื่อจะขายบ้านตัวเองทิ้ง ก็เหมือนอารมณ์แบบว่าฉลาดแต่คิดไม่เป็นอะประมาณนี้นะครับ ตัวละครต่อไปนะครับคือเอียนนะครับ คือเอียนกาลาเกอร์เนี่ยเป็นตัวละครที่ มีความแบบโลดโผนของชีวิตสูงมากนะครับ คือไปอยากเป็นทหารตั้งแต่เด็กนะครับ แล้วก็ตัวเองเป็น LGBT นะ คือตัวเองก็เป็นเกย์ใช่ไหมครับ แล้วก็ ตอนแรกก็เหมือนไปเป็นชู้กับบอสตัวเองใช่ไหม แล้วก็หลังๆก็ไปค้นพบตัวเองนะครับ แล้วก็ไปคบกับมิกกี้ ซึ่งมิกกี้มิโควิชเนี่ยเป็นตัวละครที่แบบผมไม่คิดว่าแบบว่า มันจะทำให้ เราแบบว่าไปผูกพันกับตัวละครตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็เอียนเนี่ย ไปเป็นทหารโดนไล่ออกมา ไปเป็น firefighter เป็น medic team ใช่ไหมครับ แล้วก็ไปเป็นนักเต้น stripper นะครับ แล้วก็ผ่านอะไรต่างๆมามากมายหลายอาชีพเหลือเกินนะครับ ก็หลังๆมาก็มาโฟกัสที่ความรักนะ แล้วก็คือส่วนตัวเขาก็เป็นโรคไบโพล่าด้วยใช่ไหมครับ เพราะว่าเหมือนแม่นะพันธุกรรมมาจากโมนิก้านะครับ เพราะนั้นเอียนก็ คือบทหลักๆของเขาเนี่ยน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความรักนั่นแหละครับ ก็ สุดท้ายแล้วความรักที่บริสุทธิ์ก็จะชนะทุกอย่างนะครับ ก็จริงๆเอียนติดคุกมาด้วยนะ <laughs> ลืมพูดเรื่องติดคุกไปนะครับ สุดท้ายก็ฝ่าฟันมาได้นะครับ ไปจนถึงจุดหมายนะ ก็คือแบบว่าได้แต่งงานแล้วก็ได้รักกันดีนะครับกับมิกกี้นะจนถึงตอนสุดท้ายนะ คือมิกกี้อ่ะถึงแม้มันจะแบบว่านิสัยอย่างนั้นน่ะแบบพวก redneck อ่ะแต่มันก็นั่นแหละมันก็รักมันก็มีความรักให้กับว่าสามีของเขานะครับ ตัวละครต่อไปคือเดบบี้นะครับ เดบบี้นี่คือตัวละครที่ตรงข้ามกับ มิกกี้มิโควิชเลยนะครับ คือมิกกี้เนี่ยมันเป็นตัวละครที่แบบว่าไอ้มิกเนี่ยตอนเด็กเนี่ยโคตรเกลียดมันนะมันเป็นพวกบูลลี่พวกอะไรเงี้ยปากอย่างใจอย่างนะ แต่ว่าสุดท้ายหลังๆมาแล้วก็รักตัวละครตัวนี้นะครับ ตัวละครมันเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ ส่วนเดบบี้คือตัวละครที่แบบว่าเด็กน่ารักนะครับ ตั้งแต่เด็กเห็นตั้งแต่เด็กอ่ะเห็นตั้งแต่ซีซั่น1อ่ะเป็นตัวละครที่แบบว่ารักมากๆ ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะแบบโคตรเกลียดตัวละครนี้นะครับ คือต้องขอบคุณนักแสดงนะครับ น้องเอมม่าเคนนี่นะที่แสดงได้ดีมากนะครับ หลังจากที่ตัดสินใจว่าจะไม่เรียนต่อใช่ไหมแล้วก็ไป ทำตัวเองให้ท้องกับผู้ชายเพื่อจะจับผู้ชาย แล้วก็อยากมีลูกใช่ไหมเพราะว่าเป็นคนที่แบบว่าโหยหาความรักความเมตตานะครับ ก็ หลังๆก็ทำตัวแย่ครับเสเพ แล้วเหมือนพอจะกลับมาได้หน่อยก็พังอีกนะครับ เป็นตัวละครที่แบบว่าโคตรไม่จรนใจสุดๆแล้วครับ คือดูแล้วก็แบบ คือถ้าผมรีวิวต่อก็มีแต่ด่าครับ ก็ที่ทำไปก็โทษใครไม่ได้เพราะว่าทำตัวเองทั้งนั้นนะครับแล้วก็ มันไม่รู้จะโทษใครจริงๆคือนางทำตัวเองทุกเรื่องเลยนะครับ แต่ข้อดีของนางก็คือว่านางเนี่ยเป็นคนที่แบบรักครอบครัวมากๆนะครับ พยายามจะทำให้ทุกคนอยู่รอบๆตัวตลอดนะครับ ก็จริงๆก็เป็นเพราะว่านางกลัวแบบเหงาตายอยู่คนเดียวนะครับ <laughs> ซีซั่นสุดท้ายก็แบบว่า all by myself นะครับ คือแบบเพลงแม่งกลายเป็นเพลงประจำตัวของเดบบี้เลยนะครับ ตัวละครต่อไปคือคาวนะครับ คือคาว กาลาเกอร์เนี่ยเป็นตัวละครที่โคตรจะแบบ beyond expectation นะครับ คือแบบว่าไปไกลกว่าสิ่งที่เราคิดมากนะครับ คือคาวจากเด็กที่แบบว่า เด็กกระโดงโป้งอ่ะ มันเป็นเด็กที่แบบว่าไม่รู้ว่าโตมาจะเป็นยังไงอ่ะ คือเลี้ยงมาด้วยครอบครัวอย่างนี้นะ แล้วก็รักความรุนแรงตั้งแต่เด็กนะครับ คาว เป็นเด็กโรคจิตนะ แต่เด็กใช้คำว่าเป็นเด็กโรคจิตเลยก็ได้นะ แบบจะฆ่าสัตว์บ้าง จะอยากยิงปืน อยากลองนู่นอยากลองนี่นะครับ ใช้ความรุนแรงเป็นหลัก ติดคุกมาด้วยนะครับ เป็นแบบว่า ไปเป็นแก๊งสมาชิกมาเฟียมานะครับ แล้วก็ทำทุกอย่างที่ผิดกฎหมายมาแล้วลองมาหมดทุกอย่าง แต่สุดท้ายก็ดันมาเป็นตำรวจซะงั้นนะครับ ถือว่าเป็นตัวละครที่แบบว่ามีบทดราม่าน้อยที่สุดนะผมว่าคือมันมีบทดราม่าของเขาแหละ แต่ว่าความ Impact กับเรื่องหรือว่า ความดราม่ามันไม่เท่าตัวละครตัวอื่นเพราะว่าเหมือนเป็นน้องเล็กอะนะครับก็ ถือว่า คือตั้งแต่ออกมาจากคุกเยาวชนนะก็เวลา คือผมคิดว่าเวลาดูเรื่องนี้แล้วตัดมาที่เรื่องข่าวอ่ะเป็นอะไรที่แบบว่าจะลงใจสุดแล้วแบบว่าดูแล้วแบบ มันสนุกอ่ะดูบทของข่าวดูแล้วไม่เครียดที่สุดแล้วนะครับ ตัวละครต่อไปนะครับคือเลียมนะครับหลังจากที่เป็นแค่เด็กทารกในตอนซีซั่นแรกๆนะครับแล้วก็เขาก็โตขึ้นมานะแล้วก็เปลี่ยนตัวละครด้วยนะเปลี่ยนนักแสดงนะครับก็ คือจริงๆหลังๆเนี่ย มันจะมีช็อตที่ว่าเขาไปโดนไป คือไอ้ฟิโอน่ามันทิ้งยาไว้ใช่ไหมแล้วก็เลียม ไปโดนยาใช่ไหมครับยาเสพติดก็เขาบอกว่าคือถ้าโตมาสมองอาจจะไม่ดีนะครับ อาจจะมีผลกับสมองอะไรประมาณนั้นเนี่ยเพราะว่าเหมือนกับ overdose นะครับ OD แต่ว่า ทำไปทำมาเหมือนเขาจะข้ามประเด็นนี้ไปเลยนะครับก็คือกลายว่าเอ้าเลียมโตมากลายเป็นเด็กฉลาดซะงั้นนะครับแล้วก็ เลียมก็แบบว่าเป็นคนเดียวอะที่เป็นคนดำนะครับในครอบครัวก็จะมีความเป็น unique ของตัวเองนะครับ แล้วก็คือที่ผมบอกไปว่าโตไปโตมาก็ ทำไปทำมาคือโตมาเสร็จแล้วก็ฉลาดซะงั้น นะครับแล้วเลียมเนี่ยเป็นตัวละครที่แบบรักแฟรงค์มากนะครับคือเหมือนเดบบี้เลยเดบบี้ตอนเด็กๆอ่ะรักแฟรงค์มากนะครับคือแฟรงค์หายเนี่ยเดบบี้ต้องตามตลอดวันเกิดวันนู่นนี่นั่นคือแบบว่าจะรอแฟรงค์ตลอดนะเหมือนเป็นเด็กคนนึงแหละที่แบบว่ารักพ่อมากๆถึงแม้พ่อจะแบบว่าโคตรเลวนะครับ ก็ เลียมก็เหมือนกันครับเวลาแฟรงค์หายก็เป็นห่วงนะคือ ถ้าจะมีเนื้อเรื่องต่อเนี่ย ถ้าหลังจากนี้นะถ้าจะมีต่อเนี่ยมันจริงๆมันมีต่ออยู่แล้วครับก็ คือ ยังไงเลียมเนี่ยก็น่าจะเรียนจบมหาลัยครับทำงานดีๆได้แน่นอนเพราะว่าเลียมไม่มีแววแบบว่าจะเป็นคนแบบเสเพหรือไม่เอาไหนเลยนะครับ ก็ข้ามมาที่คู่ของวีกับเคฟนะครับก่อนที่จะไปตัดจบที่แฟรงค์เนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ วีกับเคฟเนี่ยด้วยความที่ มันเป็นตัวละครที่ไม่ใช่ตัวละครหลักในครอบครัวแต่เป็นตัวละครที่สำคัญนะครับคือเวโรนิก้าฟิชเชอร์นะกับเควินบอลเนี่ยก็ จบแบบ โอเคอ่ะคือหลังจากใช้ชีวิตแบบคู่วัยรุ่นเนาะทำอะไรหามทำอะไรเอาสนุกเอามันไว้ก่อนนะครับ หลังจากที่ตัดสินใจว่าอยากมีครอบครัว การจะมีครอบครัวแม่งก็ต้องพิสดารอีกนะครับต้องให้เควินไปมีเซ็กกับแม่ตัวเองเพื่อจะได้ลูกออกมานะครับแล้วก็สุดท้ายคือได้ลูกแฝดใช่ไหมคือแฝด3ด้วยใช่ไหม <laughs> คือถือว่าคู่นี้ผ่านอะไรมาเยอะนะครับหลังจากที่ มันเป็นตัวละครแบบวัยรุ่นอะตัวละครแบบเอาไว้ฮาครับเป็นเจ้าของบาร์เงี้ยทำงานในบาร์บาร์เทนเดอร์ใช่ไหมครับหลังๆมาก็เริ่มแบบทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้น นะครับคือ ถ้าเลือกได้ว่าอยากเป็นใครในตัวละครใน Shameless เนี่ยก็คงอยากเป็นเหมือนคู่นี้แหละครับเพราะว่า ชีวิตรักถึงแม้ว่าจะมีตีกันบ้างอะไรบ้างแต่ว่าเขาก็รักกันดีมาตลอดนะครับคืออยู่กันได้ด้วยความรักจริงๆนะสำหรับคู่ของวีกับเคฟนะครับ แล้วก็ตัวละครสุดท้ายที่ผมอยากจะมาสรุปบทจบนะครับก็คือแฟรงค์นะครับ แฟรงค์การ์เกอร์นะครับผู้เป็นตำนานนะครับ จบแบบตำนานเกิดมาแบบตำนานนะครับ แล้วก็จะตายทั้งทีก็ต้องตายให้โลกจำนะครับ ซีซั่นสุดท้ายเนี่ยคือเล่นแบบว่าน่าสงสารมากด้วยความที่เป็น โรคแบบว่า ความจำเสื่อมใช่ไหมครับ ทำให้ ทำอะไรหลงหลงหลงลืมลืมไปหมดนะครับ หลายอย่างแม่งดันไปขโมยรูปภาพมาได้ไงก็ไม่รู้นะครับ ซีซั่นสุดท้ายเนี่ยบทปูมาขนาดนี้นะยังไงก็ตายแน่นอนครับ คือดูก็รู้อะยังไงก็ตายนะครับ ก็ มีเผลอใจนะ ไปสงสารแฟรงค์มันบ้างว่ามันคิดว่ามันลูกรักลูกจริง ๆ นะครับ แต่จริงๆก็ไม่ได้แคร์อะไรลูกเลย ไม่ได้รักไม่ได้แคร์อะไรเลยนะครับ สุดท้ายในหัวก็มีแต่เรื่องปาร์ตี้เรื่องยาเรื่องผู้หญิงนะครับ แล้วก็เรื่องแอลกอฮอล์นะ มันคือทั้งหมดชีวิตของแฟรงค์จริง ๆ นะครับ แล้วก็ ตอนที่แฟรงค์ตายไปเนี่ยก็ ตัวเองก็ไม่ได้อยู่กับครอบครัวนะ ก็คนที่คิดถึงแฟรงค์จริงๆก็มีแค่เลียมนั่นแหละ คือทุกคนน่ะตัดใจจากแฟรงค์กันทุกคนคิดว่าแฟรงค์คืออากาศธาตุมานานแล้วนะครับ ก็นี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับของ Shameless นะครับ ผมไม่ได้เล่าเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย ผมแค่สรุปบท ของตัวละครแต่ละตัวว่า เริ่มยังไงแล้วก็จบยังไงนะครับ แบบไม่ละเอียดด้วยนะ คือถ้าผมละเอียดแบบว่า ฟิโอน่าทำอันนี้ใน EP นี้เจอคนนี้เจอคนนี้เจอคนนี้เนี่ย คลิปเดียวไม่จบครับ ผมว่าต้องทำประมาณแบบ 5 คลิปขั้นต่ำนะครับ คือสรุปแต่ละซีซั่น แต่มันก็เหมือน roller coaster แหละ ผมเลยอยากทำสรุปมาแบบนี้มากกว่าว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ย ขึ้นยังไงแล้วก็ลงยังไงนะครับ Shameless ก็เปิดแล้วก็ปิดด้วยการบรรยายของแฟรงค์นะครับ แล้วก็เป็นฉากที่ synchronize กันนะครับ ตอนเปิดมันก็จะเป็นแบบว่า อยู่ริม แบบว่าเหมือนแบบมาปาร์ตี้อะไรกันสักอย่างหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วก็จุดไฟใช่ไหม แล้วก็ฉากปิดก็เหมือนกันครับ ตอนสุดท้าย EP สุดท้ายเนาะ ก็ครอบครัวพร้อมหน้าครับกำลังปาร์ตี้รอบกองไฟเหมือนกัน แต่อันหลังคือแบบว่ารถไฟไหม้ใช่ไหมเทสลานะครับ ก็คือเขาจงใจทำมาแหละนะครับ ให้เห็นว่าแบบ มันคือตอนเปิดและตอนปิดนะครับ แล้วก็เป็นแฟงเสียงของแฟงบรรยายเหมือนกัน ก็มี end credit แถมมาด้วยนะครับ ตอนที่ ตัวของพวก Undertaker ใช่ไหมพวกคนที่เขาทำ สัปเหร่อใช่ไหมครับ เขาก็เอาตัวผมว่าไม่ใช่สัปเหร่อดิต้องเป็นแบบว่าคนของโรงพยาบาลหรือเปล่านะครับ ที่เอาศพของแฟรงค์เนี่ย เข้าไปในเตาครับจะไปเผาใช่ไหมแล้วก็พอเผาเสร็จแม่งระเบิด ระเบิดแบบตุ้มนะครับ แล้วผมก็แบบ what เดี๋ยวนะทำไมร่างกายมันระเบิดวะแบบเพิ่งคิดได้ว่าอ๋อคือในตัวแม่งคงมีแต่แก๊สแบบแอลกอฮอล์อ่ะแบบสาร แบบไวไฟมากนะครับ เพราะว่าทั้งตัวเนี่ย แบบเลือดที่ไหลออกมาแม่งคงจะแบบว่าเป็นแอลกอฮอล์ทั้งตัวนะก็เลยระเบิดขนาดนั้น ก็ปิดฉากลงแค่นี้นะครับ Shameless นะครับ หลังจากที่ on air มาอย่างยาวนานนะครับ มาก ๆ ผมไม่คิดเลยว่า มันจะใช้เวลานานขนาดนี้นะ ทั้งหมด 10 ปีนะครับ จากปี 2011 ถึงปี 2021 นะครับ ทั้งหมด 11 ซีซั่นนะครับ ไม่เชื่อตัวเองจริงๆ ไม่เชื่อสายตาตัวเองจริงๆ ว่าผมดูจนจบนะ ก็ IMDb นะครับ ได้ไป 8.6 คะแนนเต็ม 10 คะแนนนะครับ ส่วนตัวของ Rotten Tomato นะครับ ก็ฝั่งคนดูฝั่งนักวิจารณ์ก็ให้ 80 กว่าแหละ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ คือถ้าคุณมีเวลาแหละ มีเวลาเยอะๆนะครับ ดูไปเรื่อยๆ แล้วก็อย่าไปซีเรียสมากนะครับ ชีวิตก็มีขึ้นมีลงนะครับ เหมือนกับ Shameless นี่แหละ สุดท้ายแล้วก็รักครอบครัวนะครับ รักครอบครัวให้เหมือนกับลูกๆของกาลาเกอร์เนี่ยรักกัน <laughs> อย่ารักครอบครัวแบบแฟรงค์นะครับ ใครดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ผมตั้งใจสรุปเนื้อหามาให้นะครับ สรุปไม่ใช่สรุปเนื้อหาดิสรุปบทของแต่ละตัวละครมาให้นะครับ บทสรุป ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆ มันก็จะได้ขึ้นไปที่หน้าฟีดของคุณนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ ผมจะมีอัปเดตใน community เรื่อยๆนะครับ คือมันจะเป็นโพสต์นะครับ คล้ายๆกับโพสต์ Facebook แหละ แต่มันจะอยู่ใน YouTube นะครับ ก็จะแบบอัปเดตมาต่างๆนะครับ บางทีหลายๆคนผมว่าคือเราติดตามช่อง YouTube ใช่ไหมครับ แต่ว่าไม่ได้ตามใน Facebook เนี่ยคือ Facebook ผมโพสต์ตลอดนะ แค่ว่าการ reach หากลุ่มเป้าหมายเนี่ย คือหาลูกเพจเนี่ยมันยากมากครับ ถึงแม้จะมีคนติดตามเพจอยู่พอสมควรนะ แต่ว่าเวลาโพสต์อะไรไปคนไม่ค่อยเห็นเลยครับ นอกจากว่าต้องจ่ายเงินนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ได้จ่าย <laughs> งก คือมันไม่ได้เลยมีต้องแบบโปรโมทขนาดนั้นไงนะครับ แล้วก็จ่ายแล้วก็ไม่ค่อยน่าจะคุ้มเท่าไหร่แหละสำหรับเพจของ Movie Wanderer นะครับ ก็มาเน้นใน YouTube ดีกว่านะครับ ก็ผมไปก่อนวันนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวหนังกับซีรีส์อีกนะครับ รอดูว่าจะเป็นของ Netflix หรือจะเป็นของช่องทางอื่นนะครับ ก็วันนี้ผมไปกันแล้ว สวัสดีครับ